ลาดเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับนะจริงไหมครับคุณเฉินจุกรู นะครับ นี่เปิดมาก็ลือเรื่องจอนนี่เลยเดี๋ยวก็เรื่องจอนนี่มีอีกเยอะนะ เมื่อเช้าเนี่ยผมไปดูโพสต์มีคนบอกอาจารย์เดชาอย่าไปอย่าไปยุ่งเรื่องจอนนี่เลยเขามีทนายอยู่แล้ว ผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะผมเป็นนักจัดรายการ ผมมาจัดรายการในฐานะอินฟูนะมีหน้าที่ให้ความรู้ด้านกฎหมายคดีอาชญากรรมคดีจอนนี่เป็นคดีดังแล้วเร็วๆนี้จะเป็นคดีดังขึ้นเรื่อยๆเพราะมันจะมีคดีความเพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาผมเนี่ยได้ได้ทราบจากแหล่งข่าวอาชญากรรมที่ใกล้ชิดตำรวจบอกคดีความจะมาเพิ่มเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจอนนี่เขามีทนายอยู่แล้วเป็นเรื่องที่ดีครับผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรคดีเขาแต่ว่าผมจะเอาคดีของเขาเนี่ยมาเป็นกรณีศึกษาให้ความรู้กับประชาชนว่า กรณีของคุณจอนนี่ถูกกล่าวหาว่า ไปสร้างรีสอร์ทในที่ของการนิคม นะครับนะนะครับและ ถูกกล่าวหาว่าบุกรุกที่ป่าเพราะเขากันที่ป่าไว้ ดังนั้นตอนนี้เราติดตามข่าวจอนนี่โดนอยู่สองข้อหา นะครับก็คือบุกรุกที่การนิคมคือไม่ใช่สมาชิกการนิคมไม่ได้รับอนุญาตไปปลูกอ่ารีสอร์ทอันที่สองบริเวณตรงกล่าวเป็นเขตป่าแค่นี้เขาโดนกล่าวหาอยู่เขาไม่ใช่ผู้กระทำความผิด นะครับอ่าเขาไม่ใช่ผู้กระทำความผิดอ่าพวกเขมรเนี่ยจะมาขออะไรมาเนี่ยนะนะครับนะเขาไม่ใช่ผู้กระทำความผิด นะผมไม่เคยบอกว่าจอห์นนี่เป็นผู้กระทำความผิดดังนั้น เอฟ ซี อ่าจอห์นจอห์นนี่ บางคนเนี่ยเข้ามาบอกอาจารย์เดย์อย่าไปยุ่งเลยเขามีทนายอยู่แล้วผมจะไปยุ่งอะไรกับจอห์นนี่ ผมกำลังเอายกตัวอย่างเขาเรียกข่าวอาชญากรรมแล้วมาให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชนว่าผมไม่ได้บอกว่าจอห์นนี่ผิดหรือถูกนะ แต่ผมกำลังเอาข้อคิดว่า คนใหญ่คนโตคนดังอย่างจอห์นนี่ มีคนติดตามห้าล้านห้าล้านคนเวลา ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเนี่ยเขาพิจารณาจากพยานหลักฐานเขาไม่ได้พิจารณาจากยอดคนติดตาม สมัยก่อนเพื่อนผมเนี่ยทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดโอ้โหคนติดตามเยอะแยะ เฟซบุ๊ก ผมมีอยู่ล้านสาม ทนายตั้มมีคนมีคนติดตามอยู่สองล้านกว่ามากกว่าผมเท่าตัว ความดังความอะไรสมัยก่อนเนี่ยนะพี่ตั้มเขาดังกว่าพี่เดเดเยอะแต่ตอนนี้พี่ตั้มต้องไปอยู่ในคุกนะ ต้องไปอยู่ในคุกเพราะอะไรเพราะเอ่อ เอฟ ซี ช่วยอะไรคุณไม่ได้แบบที่รองเต่า พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ นะรองเต่าบอกว่าโอเคถึงแม้เขาจะเป็นอินฟู นะก็ไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมายถ้าสมมุติว่าคุณทำผิดกฎหมายกฎหมายต้องบังคับใช้เท่าเทียมกันตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้น สิ่งที่อาจารย์เดย์เอามาพูดเรื่องจอห์นนี่ผมไม่ได้บอกว่าจอห์นนี่ผิดกฎหมายนะบอกอย่าไปยุ่งกับเขา นะครับผมไม่ได้ไปยุ่งกับจอห์นนี่นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นผมเอาคดีมาเป็นเตือนสติพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผมเตือนสติ เอฟ ซี ของผม นะครับว่า เวลาตำรวจเขาจะดำเนินคดีเนี่ยเขาจะแจ้งข้อกล่าวหาเขามีต้องมีหลักฐานก่อน ถ้ามีหลักฐานพอสมควรเขาแจ้งข้อหาจอนนี่จอนนี่ผู้กระทำความผิดเพราะนั้นกรณีจอนนี่ตำรวจเขาก็มีหลักฐานเขาไปไปเอาดู จี พี เอส ดูแผนที่แล้วปรากฏว่า มันเป็นที่การนิคม และมันเป็นที่ป่าไม้ที่เขาสงวนไว้เพราะฉะนั้นเขาก็ จะดำเนินคดีกับคุณจอนนี่ นะครับ นะเพราะฉะนั้นคุณจอนนี่ก็ต้องไปต่อสู้ว่าเออนะอ่าบริเวณดังกล่าวไม่ใช่ที่การนิคมบริเวณดังกล่าวเอ่อไม่ใช่เขตป่าไม้ก็ต้องไปสู้สองประเด็น นี่คือแนวทางการต่อสู้ส่วนคุณจอนนี่จะต่อสู้ได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ทนายของเขาผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวในคดีนะแต่จะให้ความรู้ว่า คดีประเภทบุกรุกป่าเนี่ยผมเนี่ยเคยทำคดีประเภทนี้มาหลายคดีอยู่เพื่อนผมเองก็โดนศาลจำคุกไปเมื่อเร็วนี้ที่กระบี่ นะเป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ยนะครับไปรังวัดสอบเขตไปออกโฉนดโฉนดอะไรมาเนี่ยตอนแรกก็มาปรึกษาผมจะสู้คดีผมก็ปรึกษาผู้รู้ปรึกษาพวกที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมที่เขาทำคดีพวกตำรวจพวกอัยการที่รู้จักกันเขาบอกพี่เดย์อย่าสู้เลยคดีพวกนี้เนี่ยเราจะบอกว่าเราไม่รู้ไม่ได้ เพราะการประกาศเขตเป็นที่ดินป่าสงวนหรืออุทยานแห่งชาติหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะมันตรวจสอบได้ไม่ยาก เขาประกาศเขตชัดเจนเพราะนั้นเราสู้ไปฟังไม่ขึ้นมันจะติดคุกติดตารางผมก็ให้เพื่อนผมรับสารภาพบุกรุกป่า ศาลรอการลงโทษครับโทษจำคุกก็รอรอการลงโทษก็จบไป โทษจำคุกไม่เกินห้าปีรับสารภาพอาจจะเหลือสักปีครึ่งสองปีอะไรต่างๆรอการลงโทษไปสองปีจบ นะครับนี่คือแนวทางเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ถ้าเจอคดีแบบของคุณจอนนี่ นะหรือว่าไปซื้อที่ดินที่ไม่มีโฉนดเนี่ยก็ ถ้าดูแล้วเนี่ยหลักฐานมันชัด นะเราไปลุกล้ำเนี่ยเราไม่ต้องสู้ครับมันสู้ยาก รับสารภาพศาลรอการลงโทษไม่ติดคุกจบอันนี้คือความเห็นส่วนตัวแต่สำหรับคุณจอนนี่เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ นะครับมีคนติดตามห้าล้านกว่าผู้รู้ผู้อะไรต่างๆนะอันนั้นก็เรื่องเข้าไปแต่ว่าสิ่งที่ผมเอามาเล่าให้ฟังผมไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะ นะครับนะไม่เคยบอกว่าใครผิดเพราะผมไม่ใช่ศาลเตี้ยแต่ให้ความรู้กับประชาชนว่าถ้าใครไปเจอคดีแบบจอนนี่นะไปบุกรุกป่าหรือหรืออะไรพวกนี้ให้รับสารภาพ แล้วจ้างทนายมาแล้วก็ นะเขียนคำรับสารภาพประกอบหรืออะไรต่างๆว่าเรายังไง <coughs> นะครับนะนะรับสารภาพเพราะเราไม่รู้ยังไงแต่ว่า เราจะไปต่อสู้ว่าเราไม่รู้เนี่ยมันยากแต่ถามว่าต่อต่อสู้ว่าเราไม่รู้หรือขาดเจตนาเนี่ยหรือสำคัญผิดเนี่ย ผมก็ไปเมื่อเช้าไปค้นคำพิพากษาฎีกามามันก็พอมีนะเดี๋ยวจะมาโพสต์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณจอนนี่ว่าถ้าอยากจะสู้ว่าไม่มีเจตนาไม่รู้สำคัญผิดเนี่ยมันพอไหวไหมเดี๋ยวจะไปหาคำพิพากษามาช่วยคุณจอนนี่นะแต่จะช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้ มันก็มีเหมือนกันนะที่ไม่รู้เข้าใจผิดอะไรมีอันนั้นมันต้องเป็นลักษณะแนวเขตไม่ชัดเจนดูพฤติการเป็นรายคดีไปไม่รู้เพราะอะไรเช่นเป็นชาวบ้านไถไปไถมามันล้ำมันเกินไปนิดหน่อยอะไรเงี้ย นะครับนะนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะไปหาคำพิพากษามาโพสต์ว่าเป็นกำลังใจให้คุณจอนนี่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่รู้จริงๆนะ <coughs> นะคุณก็ไม่มีความผิดทางอาญา นะครับเพราะนั้นรายการเราเนี่ยไม่มีเจตนาอะไรที่จะไปซ้ำเติมอะไรคุณจอนนี่แต่ว่าคดีดังพอคดีดังเนี่ยเราก็ต้องไปไงเอามานั่งให้ความรู้กับประชาชน นะครับผิดหรือถูกเนี่ยรอศาลตัดสิน นะครับนะนะครับเราเป็นบุคคลสาธารณะพอมีเรื่องมีราวคนแม่งก็ต้องเอาเรื่องเรามานั่งพูดกันธรรมดาละครับพี่จอนนี่เพราะพี่ดังเหลือเกินพี่ดังไม่พอพี่แม่งรวยด้วย พี่รวยไม่ไม่พอพี่ปากดีแล้วไปวิจารณ์นายกเช่นเอ่อนะอ่าคนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำไปกระแทกนายกพอกระแทกปุ๊บ เอฟ ซี เขาก็เยอะ นะพอเอ่อ เอฟ ซี เขาเยอะหลิวล้อก็เยอะแยะไปหมดเขาก็ต้องตรวจสอบเลยฮะไอคนนี้เป็นใครมึงเป็นใครทำไมวิจารณ์นายกอะไรต่างๆขณะวิจารณ์เองเป็นตำรวจด้วยขณะมาสร้างรีสอร์ทก็เป็นตำรวจด้วยเฮ้ยทำไมมันรวยจังวะมันก็ต้องมีคนมาแจ้งคงแจ้งความเริ่มคดีเอานะก็มาตรวจสอบรีสอร์ท นะแล้วตรวจสอบว่าผิดวินัยไหมตรวจสอบความร่ำรวยผิดปกติหรือไม่แม่ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าคุณ